โรงเรียนมัธยมสุไหงปาดี ตั้งอยู่เลขที่ 306/1 หมู่ที่ 1 ตำบลปะลุรู อำเภอสุไหงปาดี จังหวัดนราธิวาส สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานราธิวาส เปิดทำการสอนครั้งแรกเมื่อวันที่ 19 พฤษภาคม พุทธศักราช 2512 มีเนื้อที่ 56 ไร่ 3 งาน 52 ตารางวา ปัจจุบันมีอาคารเรียน 4 หลัง อาคารประกอบ 4 หลัง โรงอาหาร 2 หลัง อาคารหอประชุม และโดมอเนกประสงค์ 1 หลัง ร้านสหกรณ์ 1 หลัง มีห้องเรียนทั้งหมด 24 ห้อง ห้องปฏิบัติการ 6 ห้อง มีห้องเทคโนโลยีทางการศึกษา ห้องดนตรี ห้องนาฏศิลป์ ห้องลูกเสือ ห้องละหมาด และห้องฟิตเนส โรงเรียนมัธยมสุไหงปาดี เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 โดยมี 2 แผนการเรียนสำหรับนักเรียนปกติ และ 2 แผนการเรียนสำหรับนักเรียนในโครงการสานฝันการกีฬาสู่ระบบการศึกษาจังหวัดชายแดนใต้ โรงเรียนมัธยมสุไหงปาดีมีนักเรียนประจำปีการศึกษา 2567 จำนวน 679 คน นักเรียนปกติจำนวน 490 คน นักเรียนในโครงการสานฝันการกีฬาสู่ระบบการศึกษาจังหวัดชายแดนใต้ และนักเรียนห้องเรียนกีฬาจำนวน 189 คน ภายใต้การบริหารโดย นายจุฑาสิทธิ์ นิติภาค ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน นายกิติคม ลิมสกุล ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงเรียน มีจำนวนครูและบุคลากรทั้งหมดจำนวน 79 คน ข้าราชการครู 35 คน พนักงานราชการ 3 คน ลูกจ้าง 7 คน และลูกจ้างในโครงการสานฝันการกีฬาสู่ระบบการศึกษาจังหวัดชายแดนใต้ จำนวน 34 คน วิสัยทัศน์โรงเรียนมัธยมสุไหงปาดี ภายในปีพุทธศักราช 2569 โรงเรียนมัธยมสุไหงปาดี เน้นคุณธรรม เป็นเลิศทางวิชาการ โดดเด่นด้านกีฬา ส่งเสริมนวัตกรรม อยู่ร่วมกันอย่างเป็นสุข ในสังคมพหุวัฒนธรรม ดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เอกลักษณ์ของสถานศึกษา โรงเรียนน่าอยู่ ภูมิทัศน์ร่มรื่น อัตลักษณ์ เรียนดี กีฬาเด่น เน้นคุณธรรม น้อมนำความพอเพียง ค่านิยมขององค์กร สนับสนุนนักเรียนอย่างบุตรหลาน Family Support สมรรถนะหลักของโรงเรียน ส่งเสริมกีฬา พัฒนาวิทยาการ ทำงานเป็นทีม หอพักนักเรียนโครงการสานฝันการกีฬาสู่ระบบการศึกษาจังหวัดชายแดนใต้ โรงเรียนมัธยมสุไหงปาดี มีหอพักนักเรียนแบบจุ 60 คน 1 หลัง มีหอพักนักเรียนแบบจุ 16 คน 2 หลัง และหอพักนักเรียนแบบจุ 80 คน 2 หลัง มีห้องครัว 1 หลัง มีห้องพยาบาล และห้องปฏิบัติศาสนกิจสำหรับนักเรียนมุสลิมและนักเรียนไทยพุทธ สนามฝึกซ้อมกีฬามีทั้งหมด 5 สนาม ประกอบไปด้วย สนามฟุตบอล 1 สนาม สนามบาสเกตบอล 3 สนาม และสนามวอลเลย์บอล 1 สนาม